เคยได้ยินเรื่องราวสุดเหลือเชื่อไหมครับ เรื่องของเพชฌฆาตผู้หนึ่งที่ฆ่าคนมันนับไม่ถ้วน แต่กลับบรรลุอรหันต์ได้ภายในวันเดียว ฟังดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เรื่องมันเริ่มจากเพชฌฆาตคนนี้ แกชื่ออังคุลิมาน แกเป็นโจรที่ดุร้ายฆ่าคนเพื่อเอานิ้วมาทำพวงมาลัย แต่แล้ววันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมา อังคุลิมานเห็นก็ตั้งใจจะฆ่าพระองค์ แต่แปลกที่เขาไล่ตามพระองค์ไม่ทัน หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ อังคุลิมานตะโกน พระพุทธเจ้าหันมาตรัสด้วยน้ำเสียงเมตตา เราหยุดแล้ว แต่ท่านสิ เมื่อไหร่จะหยุด คำพูดนั้นราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจอังคุลิมาน เขาเริ่มคิดถึงสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ความโหดร้าย ความสูญเสียที่เขาเป็นคนก่อ เขาทิ้งดาบวิ่งเข้าไปกราบพระพุทธเจ้า ขอบวชเป็นพระภิกษุ ด้วยความตั้งใจจริงและคำสอนของพระพุทธองค์ อังคุลิมานบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก จนในที่สุดก็บรรลุอรหันต์ในวันนั้นเอง เรื่องนี้สอนเราว่า ไม่ว่าเราจะทำผิดพลาดมามากแค่ไหน หากเราสำนึกผิด ตั้งใจแก้ไข และมีสติปัญญา เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้เสมอ แม้แต่เพชฌฆาตบาปหนา ก็ยังบรรลุอรหันต์ได้เลย